ดวลนอกสนาม ดวลนอกสนาม เราจะพาทุกคนมาเจอกับการฟาดแข้งกันระหว่างตัวแทนทีมชาติไทยนำโดยก๊อฟอดิศักดิ์ไกรษร และทีมเด็กรุ่นจิ๋วโรงเรียนวัดทองสำริดกับการฟาดแข้งกันอย่างคู่ขี้ สูสีเสมอภาคและเท่าเทียม กติกาในวันนี้นักฟุตบอลทั้งสองทีมจะต้องแข่งขันเตะฟุตบอลกัน 10 นาที ทีมที่ทำประตูได้น้อยกว่าจะพบกับบทลงโทษวิ่งรอบสนามเรามาดูกันเลยกว่าครับว่าใครจะเป็นผู้แพ้ในวันนี้
ไม่กลัวเลยครับ แข่งกับเด็กป.3 สบายมากครับ โอ้ยโดนผมแน่ครับ กลัวเปล่ากลัวเปล่า
นี่แค่เริ่มเกมไม่ถึง1 นาทีก๊อฟก็เสียประตูให้กับเจ้าบ้านตัวแสบซะแล้วแบบนี้ควรจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดีล่ะครับก๊อฟ
ไม่กลัวเลยครับ แข่งกับเด็กป.3 กลัวเปล่ากลัวเปล่า
โอ้โหก๊อฟครับโยนลูกสูงขนาดนี้จะไม่ให้เด็กๆเล่นกันเลยล่ะครับ มาวะ กลับมาเกมนี้เด็กๆเริ่มจริงจังกันขึ้น แม่ล็อกหลบส่งจ่ายจนไปถึงกรรมการก็ยังพลิ้วขนาดนี้เลยนะครับแต่ที่สุดของเกมนี้ต้องยกให้ก๊อฟเลยครับผมแย่งบอลเด็กไม่ได้ก็อุ้มมันซะเลยครับ นอกจากจะอุ้มเด็กไปแล้วยังโชว์เดาะบอลและก็อุ้มบอลอีกโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรครับก๊อฟ จบไปแล้วกับการแข่งขันในครึ่งแรกตอนนี้สกอร์เสมอกันอยู่ที่1-1 ต่อไปเรามาดูกันดีกว่าครับว่าครึ่งหลังเกมจะร้อนแรงขนาดไหน มาครับเริ่มครึ่งหลังเด็กๆก็ได้เปิดเกมก่อนเริ่มโดยศูนย์หน้าคนเดิมพลิ้วแบบเดิมจ่ายบอลเหมือนเดิม แต่กลับเจออดิศักดิ์เต้นแบบนี้โอ้โหสงสัยนี่คือเทคนิคทำลายสมาธิเด็กๆแน่นอน นอกจากจะเต้นเพื่อทำลายสมาธิแล้วแถมยังหลอกให้เด็กวิ่งไปวิ่งมา แล้วก็โยนบอลสูงจนทำประตูไปได้ครับ แต่เด็กๆก็ไม่ยอมแพ้แย่งบอลมาได้ก็ทำประตูไปได้ในทันทีครับ จบไปแล้วกับศึกแห่งศักดิ์ศรีด้วยสกอร์เสมอกันอยู่ที่2-2แม่แต่ยังไงศึกนี้ต้องมีผู้แพ้เพราะฉะนั้นเราไปดูกันดวลจุดโทษกันเลยครับ โอ้โห จบไปแล้วครับกับการดวลจุดโทษและผู้แพ้ก็คืออดิศักดิ์ไกรษรโถโถโถผมบอกเลยครับว่าอย่าพูดเยอะแต่ยังไงบทลงโทษก็รอเขาอยู่ไปครับก๊อฟไปวิ่งรอบสนามเดี๋ยวนี้
ฝากบอกเด็กๆด้วยนะครับถ้าเจอคราวหน้าไม่แพ้แน่เตรียมตัวไว้